ฉะเชิงเทราก็มีที่เที่ยวมากมายค่ะ ที่แรกเป็นตลาดบ้านสวนหนึ่งร้อยปีนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตลาดช้อปปิ้งนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรา
เป็นชุมชนชาวจีนค่ะ ยังคงมีความดั้งเดิมอยู่และใช้ชีวิตประจำวันนะคะ จะเห็นบ้านคนยังพักอาศัยอยู่ จะเห็นผู้สูงอายุเยอะนะคะ หลังคายังเป็นสังกะสี คงความดั้งเดิมอยู่ อาหารก็จะเป็นอาหารที่นิยมในท้องถิ่นค่ะ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ ของทานของช้อปปิ้งจะเยอะกว่านี้นะคะ ที่นี่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ จะใกล้บางบ่อ มีปลาสลิดหอมหลายเจ้าขายอยู่นะคะ ฉะเชิงเทราเราสามารถนั่งรถไฟมาลงได้นะคะ มีสองสถานีค่ะ คือสถานีเมืองฉะเชิงเทราและแปดริ้วนะคะ หลังจากลงที่สถานีแล้วก็จะมีรถสองแถวรถตุ๊กๆบริการค่ะ
สถานีรถไฟฉะเชิงเทรานะคะ รอรถไฟมาเข้าเมืองตกแต่งน่ารักน่ารัก มีจุดเช็คอินถ่ายรูป
รถสองแถวสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นตารางเข้าออกของสถานีรถไฟค่ะ มีจุดเช็คอินถ่ายรูปเยอะนะคะที่นี่ เราไปต่อกันเลยที่วัดสมานรัตนารามนะคะ ติดริมแม่น้ำบางปะกงเย็นสบายค่ะ หลังจากนั้นเราไปตลาดบ้านใหม่กันนะคะ ไปหาของทานกันค่ะ ของเยอะทีเดียวและช้อปปิ้งสนุกมากค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ของอร่อยหลายเจ้าอยู่ค่ะ ลอดช่องแม่วง ร้านกาแฟสวยๆ นั่งริมน้ำนะคะ แล้วก็อาหารอร่อยค่ะ ร้านกาแฟมีทั้งแอร์ มีทั้ง open air มีบริการนะคะ หรือจะเป็นแบบโบราณก็มีค่ะ ร้านอาหารส่วนใหญ่ด้านหลังจะติดแม่น้ำบางปะกงค่ะ ไม่ร้อนเลยนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านผัดไทย ก็จะติดริมแม่น้ำแบบนี้นะคะ มาที่นี่ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันค่ะ เซตละหกสิบบาท ขนมปากหม้อ สามสิบบาท และซุปสามารถเลือกได้นะคะ อีก สามสิบบาท ร้านนี้เจ้าของใจดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดบ้านใหม่นะคะ ก็ตลาดนี้จะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ ของทานเยอะนะคะ ที่นิยมก็จะมีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ อ่ากาแฟสด ผัดไทย ข้าวห่อใบบัว และขนมโบราณค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะ ราคากันเองค่ะ มาชมกันได้นะคะ แปดริ้วค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ ร้านนี้ผูกปากถุงด้วยเชือกป่านอยู่เลยค่ะ ตลาดมีความสะอาดและเป็นระเบียบนะคะขาย คนขายและคนที่นี่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ อาหารหาทานยากข้าวห่อใบบัวค่ะ
เป็นร้านกาแฟ ตกแต่งน่ารักน่ารัก แบบโบราณ
คาเฟ่แมวก็มีนะคะ ร้านนี้แนะนำเลยฝอยทองอร่อยมาก ตลาดบ้านใหม่ต้องถ่ายรูปกับลุงคนนี้ค่ะ ไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะคะ จากกรุงเทพมาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ถึงตลาดนี้แล้วนะคะ ร้านสาวหวานบ้านใหม่ ขายกาแฟสดเข้มข้นมาก แนะนำเลยค่ะ แล้วก็มีขนมปังปิ้งนะคะ แถมวิวด้านในเลิศค่ะ ถ้าท่านอยากรำอยากชมมาชมได้ค่ะ ตรงนี้เป็นชมรมรำกันนะคะ มีคุณครูสอนด้วยค่ะ ยังมีบริการเรือพายนะคะ น้ำใสสะอาดท่านละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้ลุงอุดมค่ะ ลุงอายุเท่าไหร่แล้วนะ ลุงเก้าสิบจริงดิ พายเรือแข็งแรงใช่ไหม
คุณลุงพาพวกเรามาชมผึ้งหลวงค่ะใหญ่มาก คุณลุงจะพาเราไปที่วัดเทพนิมิตรนะคะ แล้วคุณลุงก็จะพายเรือกลับมาที่ฝั่งให้ค่ะ ถือว่าสนุกดีนะคะ เย็นดีร่มรื่นค่ะ อยากให้ทุกท่านมาลองดูนะคะ นี่เป็นเรือที่รอเราค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณลุงก็จะพาไปที่ตลาดค่ะ อุโบสถสีทอง วัดปากน้ำโจ้โล้ค่ะ สวยงามมาก เปล่งประกายทั้งวัดเป็นสีทองค่ะ เรียนเชิญทุกท่านมาชมได้นะคะ ที่ฉะเชิงเทราค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุด เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ